ปาเจ ราจริยาโหนติ คุณุตตรานุสาสกา
ถ้าตรงไหนมีป่าชายเลนแสดงว่าตรงนั้นเป็นผืนแผ่นดินใหม่แผ่นดินเกิดใหม่ว่าฮะเลนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ และนี่คือครูเกรียงศักดิ์เลิกงามจากโรงเรียนคลองพิทยาลงกรณ์เขตบางขุนเทียนนะคะ ครูผู้เห็นความสำคัญของสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรป่าชายเลน ทีนี้การเปลี่ยนแปลงเนี่ยไอ้เรื่องของป่าชายเลนมันเป็นมายังไง
สภาพที่ว่าเคยเดิมๆอ่ะ
ค่ะ
มันหมดไปโดยเฉพาะ ต้นไม้ที่มันเคยอยู่เพราะว่าเป็นคนพื้นที่ไง
ค่ะ
นะพ่อทำ นาเกลือมาก่อนแล้วก็มาเปลี่ยนเป็นบ่อเลี้ยงกุ้งก็คือวังกุ้ง
ค่ะ อ๋อ แสดงว่าครูเกรียงศักดิ์ก็คือเป็นคนพื้นเพที่นี่
ที่นี่ครับที่นี่ช่วงที่เด็กๆอ่ะมันยังดีอยู่นะก็ทุกอย่างร่มรื่นมีต้นไม้มีต้นไม้ใหญ่มีอะไรให้เราได้เล่นได้ปีนป่ายได้ไปนั่งพักพอไปเรียนข้างนอกกลับมาอีกทีทุกอย่างหมดเลยจากเดิมที่ว่าเคยเลี้ยงโดยระบบธรรมชาติเลี้ยงกุ้งแชบ๊วยพวกนี้นะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็กุ้งกุลาดำเข้ามา
แล้วไอ้ป่าชายเลนมันเสียยังไง
เลี้ยงช่วงแรกสภาพพื้นที่มันยังอุดมสมบูรณ์มันก็โตเร็วให้ผลผลิตดี
ค่ะ อ่า
เงินก็ไหลมาเทมา
อ่า
พอเงินไหลมาเทมาป่าเริ่มไปเลยไหลไปเลยก็คือถางขุดเป็นบ่อเพื่อจะเลี้ยงกุ้งให้มีจำนวนมากขึ้นมากขึ้น
ตอนนั้นลูกผู้ชายอย่างครูเกรียงศักดิ์รู้สึกยังไง
ผมอยากเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนสิ่งที่เห็นอยู่ในขณะนั้นให้มันดีขึ้น
พลังแรงใจอะไรที่ทำให้ครูเกรียงศักดิ์คิดจะเปลี่ยนแปลง
สมัยนั้นเลยจะมีอยู่ประโยคหนึ่งที่มันเข้ามาในหูเลยก็คือ รักษาสมดุล
ของใครอะประโยคนั้น
ของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9นี่แหละครับมันเหมือนสว่างเลย เราสบายใจขึ้นมาที่มันเข้าใจไง แค่ประโยคสั้นๆแค่นี้ ผมเลยจะต้องมาทำกับเด็ก คิดได้เลยว่าคนโตไม่เอาแล้ว
ค่ะ
ก็เลยเข้าที่ประชุมมีเสียงหัวเราะออกมานะครับช่วงนั้น
เสียงหัวเราะทำไมอะ
น่าจะเขาคงคิดว่ามันเพ้อเจ้อหรือเปล่ามันน่าจะเป็นไปไม่ได้อะ
เหรอ
<laughs> สองหอฮะแค่นี้สองที
เหรอ
ในใจผมอะคือพลังที่มันผลักดันให้ผมมาถึงตรงเนี้ย
ทุกวันนี้ยังจำเสียงหัวเราะนั้นได้
จำได้
นักเรียนผู้ปกครองหรือว่าครูในโรงเรียนเขาเข้าใจไหม
ความเข้าใจความศรัทธามันมาจากการที่ว่าเรากระทำให้เขาดูมากกว่าเฮ้ยครูแดงไม่สอนเด็กไงเนี่ยพาเด็กลงมาแล้วมาปล่อยให้มันวิ่งกันให้เล่นกันอยู่ใช่เลอะเทอะเปื้อน
ลงไปไหนอ่ะ ลง ไม่ลงไปไหนลงป่าชายเลนเหรอ
ลงตรงนี้แหละครับมาเก็บฝักบ้างหัดวิธีการเพาะการผสมดินการบรรจุดินมันก็จะเลอะเทอะเด็กก็จะไม่ค่อยระวังช่วงแรกๆเขายังไม่เคยมีประสบการณ์ทางนี้ครับ
เหรอ แต่สำหรับเด็กมันสนุก
สนุกครับเขาได้รู้ได้ไม่ใช่ว่า เอ้ยเรียนตะบนกระดานดำ
ค่ะ
เลอะก็ไม่เลอะอะไรก็คิดว่าทุกอย่างมันง่ายหมด
และจุดสำเร็จณวันนี้ครูเกรียงศักดิ์ได้อะไรกลับมาในชีวิต
ความศรัทธาจากสังคมครับ
วันหนึ่งครูเกรียงศักดิ์ก็จะต้องเกษียณอายุราชการ
ครับ
แล้วถ้าหากมีครูรุ่นหลังหรือว่านักเรียนที่เขามีอุดมการณ์เดียวกับครูเกรียงศักดิ์เนี่ยอยากจะฝากบอกอะไรไว้กับเขาไหม
สิ่งที่อยากบอกเลยนะไอ้การที่จะทำเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยอย่าคิดว่าทำเพื่อตัวเองให้คิดเสมอเลยว่าเราทำเพื่อทุกคนบนโลกของเราใบนี้แหละเมื่อเราทำไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะขยายผลแล้วก็จะต่อเนื่องแล้วก็ เป็นไปตามที่เราต้องการเรื่อยๆขยายออกไปเรื่อยๆ
วันนี้ทางสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษาหรือสกสค.ขอมอบเกียรติบัตรอันทรงคุณค่านี้ให้กับครูเกรียงศักดิ์เลิกงามโรงเรียนคลองพิทยาลงกรณ์เขตบางขุนเทียนขอเชิญท่านผู้ชมทุกท่านร่วมค้นหาครูในดวงใจนะคะโดยส่งชื่อนามสกุลโรงเรียนจังหวัดและเรื่องราวที่น่าประทับใจของครูคนนั้นเราจะไปหาครูคนนั้นเหมือนครูเกรียงศักดิ์เนี่ยแหละค่ะวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ กว่าจะถึงจุดสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ สังคมยอมรับและศรัทธา ให้เป็นครูในดวงใจ ขอบคุณครับ
สังคมวุ่นวาย ครูยังสังคมจึงอยู่สิทธิเชิดชูครูในดวงใจ